เครื่องฉายหนัง ไอ้แบบนี้ก็เรียกกี่มัน16 มมหรือเปล่า
16
16 เมล เนี่ย
ต่อกันหลายคนมาก
ต่อกันหลายคนแล้ว เปิดไปเท่าไหร่อ่ะ
8,500เมื่อวานก็ต่อ
8,500
6,500 ไอ้ 6,000
เลย สรุปมันตามสภาพ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย โอ้โหใช้ได้เลย6,000 กว่า <laughs> ถูกจังวะ
ผมมันไม่มีปลั๊กไงผมเอาไฟไปม้วนกับไอ้นั่นน่ะ
เนี่ย
กับไอ้สายข้างในมันน่ะ
ข้างหลังเนี่ยเหรอ
ข้างใต้อ่ะ
ไฟ110ป่ะ
เอา110
เนี่ย
ไอ้หม้อแปลง110
เนี่ยนะ อ๋อเนี่ยนะนี่ปลั๊กมัน
มอเตอร์หมุนหลอดไฟติดหมดเลย
เนี่ยเลย
แต่ฟิล์มมันเน่าหมดแล้วใช้ไม่ได้
ปี16
ฟิล์ม16 มิลเลยแต่มันฟิล์มเสียแล้ว
แล้วเวลาฉายนี่ออกภาพไหมออกแสงออกอะไรปกติ
ออกหมดก็พุ่งไปไงแต่คราวนี้ฟิล์ม
นี่ไง เนี่ยนะ
มันไม่หมดสภาพเลย
เออ6,000 เขาต่อ6,000แต่เอา 8,000
เมื่อวาน บอกไม่ใช่เขาต่อ 6,000
เขาต่อ6,000
ผมไม่ให้ไง
อ๋อแต่เราเอา8,000
ถ้า 7,000 7,500นี่ก็ขาย
พอวุ้นนะ อืม
ของฝรั่งเศส
เออ เออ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 เดี๋ยว แฟรงค์ Made in France ฝรั่งเศสใช่แน่นอน
ถ้าอเมริกาไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
อเมริกาเยอะพวกนี้หายาก
ใช่ เนี่ยปลั๊กที่นี่
ใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลย ใครสนใจแวะมาดู
อ่า
<laughs> 7,500พ่อค้าขายอ่ะบอก
8,500เปิด 8,500
ฮะ
เปิด 8,500ต่อได้ 7,500 7,000ขายอ่ะ
เอ๊ะ เออ 7,500 7,000พอลุ้นนะ
เมื่อวานมาต่อ 6,000
เหรอ
ลาดลีลาดลี
สวัสดีครับวันนี้วันที่ 5 นะครับ เดือนพฤศจิกายนปี 2566 นะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ แวะมาตลาดไทอีกแล้วนะครับ ตลาดไทนี่มีทุกวันอังคารนะครับและวันพฤหัสนะฮะ วันพฤหัสนี่เขาจะมีรอบเช้าด้วยนะครับนะ แต่รอบบ่ายนี้ปกติครับตักเที่ยงไปถึง มืดๆเลยนะครับ วันนี้มาถึงไวนะครับ น่าจะประมาณบ่าย 3นะครับ อากาศครึ้มดีนะฮะฝนไม่ตกนะครับนะฮะ แดดไม่มีเดินสบายเลยครับนะฮะ
มันจะไม่มีให้มือให้เราลงอีก เขาให้คนละมือ แต่ต้องให้ญาติพี่น้องแล้วตอนนี้ไม่รับสมัครแล้วด้วย
เจอม้วนเทปริวนะครับ เป็นม้วนใหญ่เลยนะฮะเป็นม้วน10 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นม้วน1/4 1ม้วนนะฮะเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นประเภท ม้วน
ม้วนเท่าไหร่เนี่ย
1/2นะครับ เนื้อ1/2นี่มีเนื้ออย่างเดียวนี่ประมาณเกือบ 4ม้วนเลยนะครับ
1,500
เป็นม้วนมีเนียมนี่อยู่ประมาณ 3ม้วน
กี่ม้วนนะเนี่ย
ทั้งหมด7 ม้วนเนี่ย
7
นะฮะ ขายทั้งหมด 6,000 นะครับ ขายรวมไม่แยกนะครับ ร้านนี้นะมีเทปริวหลอดด้วยครับ มี2ตัวนะฮะ ร้านนี้ผมเคยซื้อตัวเทปริวตัวใหญ่ไปนะครับ เป็นตัวรุ่นใหญ่ไปแกมาขายเรื่อยนะครับ ร้านนี้ประจำอยู่ที่ นี่นะครับ ตรงไอ้ลานดินใหม่เนี่ยนะครับ
หลอดนะหลอดเครื่อง ร้านนี้เคยยกเครื่องใหญ่ๆไปริว
เออเขา
นะ
ขายงานแนวนี้
งานเครื่องพวกหลอดพวกของเก่าโบราณ เนี่ยม้วนริว
หาช่างซ่อมยากเลยนะ ยากมันยัง
ลงได้แล้ว
สวัสดีพี่
อย่าเดินเดี๋ยวฝนจะมา
นี่ผมอยู่ตรงนี้
ฮะ
ล็อกมันย้ายมาอยู่นี่แล้ว
ตรงนี้แล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยถามล็อกดีเขาแบ่ง
เคยเจอที่คลองสามเป็น
อีกหน่อยก็ลาดปูนมั้งตรงเนี้ย
ลุงสำราญ
ไม่ทำไม่ไหวนะเดี๋ยวฝนตก
คนก็เดินทั่วหมดเลย
แล้ว
จะเจออะไรมั้ง
เพิ่งมาถึงเนี่ย
เจอหลอดเครื่องเสียงนะครับตัวนี้เป็นหลอดภาควิทยุทั้งหมดเลยนะครับ <laughs>
ช่วงเวลานี้ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว พอทำเอาบอกใหญ่ให้เลยนะ
อะไรนะพี่
เอากระบอกใหญ่ให้เอา เนี่ยให้เลย
ตรงนี้เป็นลานดินใหม่นะครับนะฮะ ตรงนี้ก็ก่อนจะเป็นที่จอดรถนะครับเดี๋ยวนี้ก็ล่นออกมานะฮะเป็นกลายเป็นที่ขายของเลยนะครับนะ กล้องนะครับมือสองนะ ทำอะไรหรือว่าจะเอาไป ไม่รู้มีใช้ได้บ้างเปล่านะเซียนกล้องก็ลองมาดูนะครับนะฮะน่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะ
เอาปะจ้า สามกระบอกไหมสองคนตายายกินกระบอกเดียวพอ
เครื่องฉีดยุงก็มีนะครับเนี่ยมา3ตัวเลยนะครับ เครื่องฉีดยุง งานไม้สวยๆนะครับไม้สักเนี่ยใครมีพระเครื่องหรือมีพระบูชาสวยๆลองเอาตู้ไม้นี้ไปใส่นะครับขลังเลยนะครับ <laughs> ร้านนี้แบตมาเพียบเลยนะครับนะฮะ เป็นแบตลิเธียมนะน่าจะใช่นะครับนะ มี วัดได้ด้วยนะฮะ <laughs> โอนได้ไม่ได้นะ
รถไฟเร็ว
คือตอนเนี้ยมันจะมีอย่างนี้พี่คือเครื่องผมประมูลออกมาแบตเตอรี่มันไม่มีผมก็จะขายราคาคือ350 650
อ๋อแบต
แต่เครื่องลองได้ทุกตัวเพราะมันเป็นเครื่องใหม่ครั้งสต็อก
แต่แบตไม่มี
ใช่ครับก็เลยเอามาขาย
แต่มันเป็นทรงสวยเลยอันเนี้ย
ขอดูหน่อยได้ไหมล่ะ
50 เหรอ ไอ้ขวดที่เป็นทรง ลายไทยเนี้ยที่ใส่ ขายบ้าเลยนะจุกมันอยู่ที่บ้านอีกอัน ที่เป็นหัวแหลม
โอ้มันขาดจุกไปอ่ะ
ไม่ใช่แต่มันแพงนะป้ามันขาดอันนี้ลดไม่ได้นะเนี่ยหัวเนี้ย เป็นหัวคิตัน ใส่ได้ทุกขวดเลยเนี่ยอันนี้ลดไม่ได้จริงอันเนี้ย ผมหนีมาให้เพราะเนี่ย
ร้านนี้นะครับวิทยุวินเทจนะครับแบบกระเป๋าหิ้วมาหลายตัวเลยนะครับ
ประกาศค่ะถ้าใครเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
วันนี้ของเยอะครับนะฮะ ฝนไม่ตกพ่อค้ามานี่ลงกันเต็มอัตราแล้วนะฮะไม่ต้องรอเย็นแล้วนะฮะ เห็นมาอากาศครึมๆฝนไม่ลงมาถึงก็ลงกันเลยนะครับนะฮะ แล้วต้องมาตะวันหน่อยเพราะเย็นนี่มันเสี่ยงนะครับถ้าเกิด 5-6 โมงเย็นเนี่ยถ้าตกเนี่ยพ่อค้าเก็บขึ้นรถนี่มีสิทธิ์กลับบ้านหมดแล้วนะ
ดูดิ เห็นปวกมันวิ่งไหมน่ะ
กับสวยก็บอกว่าขาย 4,000
ขายถูกด้วยนะ 4,000 เนี่ย ต่อรองไม่ได้ด้วย
เนี่ยนะถ้าเราไปเบรก กระโดดอย่างนั้น เขาเอา
เจอแอมโปเกนนะครับ แอมโปเกนตัวนี้เป็นตัวนอกนะครับไฟ117 โวลต์นะฮะ ตัวนี้ที่แรกคิดว่าเป็นหลอดนะครับ นะฮะมองดูด้านหน้าเนี่ยเหมือนใช่เลยนะครับ อ้อมไปดูด้านหลังไม่ใช่ครับทรานซิสเตอร์นะฮะ
ดูเหรียญที่ในรูป
ไม่ได้คอโตเขาหาย
ยังมีล็อกว่างๆเหมือนกันซ้ายขวาเนี่ยนะหรือว่าพ่อค้ายังมาไม่ถึงนะครับตอนนี้ประมาณบ่าย 3เองนะฮะ ร้านนี้งานเก่างานโบราณเยอะดีนะครับ นี่มีพวก นาฬิกาปลุกโบราณก็มีนะฮะ ต้องเอาไปซ่อมหน่อยนะ
วันนี้ใส่จะถึง10 แก้ว
ที่จับนี่เป็นเข็มขัดลูกเสือนะครับรุ่นเก่าที่ใครหาอยู่ลองมาดูนะฮะ
มีเยอะใช่ไหม
มีหลายเส้นเลยนะครับเนี่ย
ตอนนี้มัน4 โมง 3 โมงครับไปแล้ว
เราก็เอ๊ะหายไปไหนไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวไปวนดูก่อนหาที่จอดรถ ไปไหนเลย หายหมดเดี๋ยวไปบัง
ขายว่ะ
โอ้ในกล่องนี่เป็นที่สูบยานะครับหรือว่าไบรท์นะฮะ เต็มกล่องเลยนะครับ ร้านนี้ของโบราณนี่เยอะจริงๆนะฮะถ้วยชามอะไรพวกนี้นะ มีกีตาร์ด้วยนะครับกีตาร์ตัวนี้ก็น่าสนใจกันแต่มีอยู่ตัวซ้ายมือเนี่ยนะคอหักดามมาแล้วนะฮะทรงสวยนะครับยี่ห้อดังซะด้วยนะฮะ กล่องชุดครับมาเป็นชุดเลยนะฮะกำลังประกอบเลยนะครับ นี่ฮะมีตู้แอมกีตาร์ด้วยนะครับตัวนี้ตู้แอมกีตาร์นะฮะกล่องชุดนะฮะอุปกรณ์เครื่องดนตรี <laughs> นะฮะใครหาอยู่ก็มาดูได้เลยครับ เคสกีตาร์โปร่งนะครับ ตัวนี้น่าสนใจดูก็น่าจะ แต่ถ้าเป็นยี่ห้อของทากาเวเน่ในเสร็จผมแน่นะฮะ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เขาขายเท่าไหร่นะ800ได้ไง
ตัวอะไรไม่รู้
เจออะไรสงสัยก็รื้อดูเลยครับนะฮะ <laughs> มีทั้งดีทั้งเสียนะครับนะฮะในกองเนี่ยแหละครับ ตัวอะไรเอ่ยที่เขากำลังจับอยู่เนี่ยนะครับนะฮะ เหมือนที่ตำหมากแต่ไม่ใช่นะเป็น เขาเรียกตัวอะไรผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคุ้นๆเคยเห็นอยู่นะครับแต่สองอันที่วางเนี่ยคือดาบแน่นอนเป็นซามูไรหนึ่งอันแล้วก็ดาบแบบดาบไทยนะครับอีกหนึ่งอัน ตลาดไทคลองถมนะครับปทุมธานีนะครับแวะมาเที่ยวกันได้เลยนะครับมีทุกวันอังคารและพฤหัสนะครับบ่ายๆไปถึงมืดนะฮะ
ประกาศค่ะท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
มาทุกครั้งก็เห็นประกาศเกี่ยวกับรถจอดบังหน้าบ้านให้ไปถอย <laughs> ประจำเลยครับนะฮะ คนมาใหม่เนี่ยบางทีก็ไม่รู้นะฮะไปจอดบางทีเพราะแถวนี้เขาจะ เป็นบ้านตึกหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะติดตลาดนะครับบางทีไปจอดบังเขาเนี่ยมันก็ลำบาก ทางตลาดเขาก็มีที่จอดรถนะครับเสีย20 บาทนะครับเข้ามาด้านในนะครับ แต่ก็ถ้ามาสายหน่อยก็อาจจะหาที่จอดยากนะครับ
แพงอาจารย์
เนี่ยตียังเพาะอยู่หรือเปล่าเนี่ยกองเนี่ย
เอา 1,800นะขาย2,500
รถด่วนเลยนะคะ3ขอไข่
ประกาศอีกแล้วนะครับนะฮะ
6705 กทมกไข่
จอดรถขวางบ้าน
สบ
<laughs> ทางเข้าออก
4318 กทมนะคะ
นะครับ มาทุกอาทิตย์ก็เจอมาทุกพฤหัสก็เจอนะครับนะ ร้านนี้ครับเครื่องเสียงหลอดนะครับนะฮะงาน DIY ประกอบเองนะ ลองมาดูกันนะครับราคา ไม่แพงนะครับ
ประกาศค่ะท่านใดเป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
อากาศสบายสบายเดินไม่เหนื่อยนะครับวันนี้ไม่เจอแดดเลยนะครับแล้วก็ไม่เจอฝนด้วยนะครับ เดินแบบชิลๆสบายๆเลยครับนะฮะตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับ
เครื่องปั่นที่แม่บอกเป็นของแก่ถ้าอะไรมันผมไม่ได้
เครื่องปั่นมันก็ต้องไม่มีโหล
ผ้านี่มันไม่ได้
เป็นพลาน
ไอเป่าผมไม่ได้
ตามแบบเหลี่ยม
ใจเย็น
ตอนนี้
ใจเย็น
พูดคุยเลย
เอาพวกนี้เป็นตัวกั้น
กูบอกเครื่องปั่นไม่ได้บอกอะไร
ข้าง บนตล่าง แล้วก็ตัวนี้เป็นโต๊ะกลาง โต๊ะกลางอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็โต๊ะไอ้ตัวนี้ที่อยู่ด้านข้าง รอบอันนี้เป็นโต๊ะกลางคือว่าโต๊ะกลางตัวเนี้ย เป็นตัวข้างที่กลมกลางเนี่ย
มันโอนตังค์ให้ก่อนนะ
ผมไม่ได้เอามามันหลุดหมดแล้วผมทิ้งเลยเลยผมเอาใจนี่มาขามันมา เนี่ยขามันพวกขามันออกได้สองฝั่ง แล้วก็จะเป็นไม้ตีอ้อมเลย มันเป็นไม้ นี่มันเป็นไม้คะแนงอย่างเงี้ยป๋า ไม้คะแนงเงี้ยที่มันเป็นโต๊ะกลางเห็นป่ะกลมๆอย่างเงี้ย มันเป็นกลมเลยว่ะ
แล้วมีที่นั่งรอบตัว
ใช่แล้วก็เราก็จะวางตรงนี้ อันนี้คือตัวกลางเลยขาวางมัน ทีนี้มันรุดผมไม่เอามาทิ้งเลยมันนั่นหมดแล้ว ผมหมด ไม้พวกนี้วางกองอยู่นู่น
งัดมาทั้งบ้านหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม้นี่วางโต๊ะเนี่ย
<laughs> เต็มเลยนะครับนะฮะ
เอาหมดเนี่ยผมเปิดไป8,000หมดเลยนะ 8,000
ก่อนลาเธอทิ้งฉัน ไปมีผัวใหม่ครับได้
บาท
เนี่ย ที่ ชัดเป็นชาเนี่ย
สงสัยครับ เห็นทีวีรุ่นเก่าข้างหลังเนี่ยดูว่าเป็น ระบบหลอดหรือเปล่านะครับนะฮะ จะเก็บอะไรในเครื่องมันนะครับถ้าเจอก็ดีนะส่วนมากจะเจอส่วนมากหลอดจะอยู่ไม่ครบนะครับ ถ้าสภาพเดิมๆเลยน่าลุ้นนะ อะไรมาทั้งถุงเลยนะครับนะฮะเป็นพวกวอลลุ่ม พวก สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็เป็นวอลลุ่ม2ชั้นแล้วก็จะมีแบบ balance ด้วยนะฮะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็มีพวกอะไรพวกไดโอดอะไรพวกนี้ทั้งถุงเลยนะ ลองแกล้งถามว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าทั้งหมดเอา800 <laughs>
มาธุระมาส่งงานเขาอ่ะ เนี่ยมีสายเข้าแต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า
ตลาดไทคลองถมปทุมธานีนะครับวันนี้ถ่ายมาเยอะนะครับเดินแบบชิวๆสบายๆนี่ถ่ายมาต้องทำเป็น2 EP นะครับไม่งั้นเยอะเกินนะฮะ เวลาตัดต่อเข้างานเนี่ยเวลาจะ render งานออกมานาทีเนี่ย โอ้โหไม่ต้องห่วงก็ยาว <laughs> แล้วต้องตัดเป็น2ตอนครับนะ